สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับช่องนายหัวยา Lifestyle นะครับ แล้วก็วันนี้ก็มาพร้อมกับ ป้าเอียดนะครับ ผมก็ป้าเอียดก็มากับผู้ชายอีกแล้วนะครับ
มา ประหยัดมากับไข่
แล้วทีนี้ก็ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมบอน ราคาเท่าไหร่ป้าเอียด
หลักพัน
แล้วก็ ท่านผู้ชมก็วันนี้ ป้าเอียดก็พามาชมบอนหลักพันนะครับ แล้วก็ จะมี ตัวไหนบ้าง เดี๋ยวก็ไปชมกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ มาพร้อมกับกาแฟนะครับผม
แบบโนอี
ในนาแฟก็มี แม่นิ่มน้องถอย น้องใจน้องเอสนะครับ แล้วก็ มีใครบ้าง
แม่เบลนาเล็ก
แม่เบลนั่นเลย
หลายคนแล้วก็ทุกคน
นะครับ ผมก็วันนี้ก็ มาดื่มกาแฟด้วยกัน แล้วก็ สดชื่นไปด้วยกันนะครับ โอเควันนี้ก็ไปดูกันเลยครับ
ฮัลโหล
นี่ก็คือป้าเอียดนะครับป้าเอียดกับบอนสีก็สวยไม่ต่างกันนะครับ ไม่แพ้กัน
นี่หน้าต่อไปเลยไหม
<laughs> ป้าเอียดหน้าใหญ่ใจใหญ่
แดงเหมือนกัน
นี่คือหลัก
หลักพัน ไม่เหนียจะมื่นนะ
พัน
<laughs> อนาคตข้างหน้า
แต่ว่าตอนนี้ก็คือท่านผู้ชมถ้าท่านมีก็พยายามหามานะครับ ก็ สะสมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ราคาบอนสีหลากหลายชนิดเลยนะครับ ที่จะพุ่งแรงมากนะครับ โดยเฉพาะ นางไหมแล้วก็พระนครแล้วก็อะไรอีกเปชายชลฮะ
ตั้งใจ
โอ้นี่ท่านชายชลนะครับ
ใช่เพลงเดี๋ยวก็ไปเย็ด
นะครับ ก็ เริ่มแดงไงนะ
เป็นชมพูเลยเป็นเพลง
แดงนึกว่าแดงชมพู
<laughs> ชมพูแดง
นะครับท่านผู้ชมก็ อันนี้ก็มีชนิดไหนบ้างพี่เอียดมีอะไรบ้าง
ชมพู ก็มีปลานคร
พระนคร
เนี่ยตัวนี้ปลานคร
นี่พระนครสวยนะ
ปลานครเป็นบอนปลาย
เป็นบอนป้ายนะก็คือมีสี
ใช่ ปลายแดงนะ
ป้ายแดง
แต่ไม่ใช่รถเก๋ง
เนอะ อันนี้ก็
อันนี้ก็เหมือนกัน
นี่ท่านผู้ชมดู
พระนคร
พระนครนะครับ
สวยมาก
ต้นใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ก็
ต้นใหญ่ใบโต
อันนี้ก็พระนครใช่ไหมเบียด
พระนคร
มีเยอะจังเบียด
ไปยัดมีกาลุย
นะ
ใช่
ขี้โม้ป่ะเนี่ย
<laughs> อีกหนึ่ง
แล้วก็นี่ก็
แล้วก็
นี่
อันนี้องค์สุวรรณ
องค์สุวรรณ
องค์สุวรรณ
อันนี้นี่ราคาก็อยู่ระดับหลักพันเลยเหรอ
ใช่ ระดับพันเลยอันนี้
นะ
ใบใหญ่ไหม
โอเคนะครับผมอันนี้ก็คือป้าเอียดมีบอนราคาหลักพันนะหลักหมื่นหลักแสนไม่มีเหรอ
หลักแสนไปกำลังห้าคน ตอนนี้มีแต่เส้นสาร
เนอะ นะครับก็
ตัวนี้ยัง
อันนี้คือ
ตัวนี้องค์ยก เป็นบ่อหน้ายักษ์เหมือนกันนะนี่องค์ยก
นะ
ใช่
องค์หยกอันนี้ก็หลักพันนะ
หลักพันเหมือนกัน
วันนี้ก็เรามาอัปเดตราคาบอนสีกันนะครับ
ชายชนเลยจะมะชายชนเลยถึงอย่างอีกตัว
อันนี้ชายชนพูดยังเมื่อกี้บอกก็ยัง
มาย่างเดี๋ยวเราไปใต้นู่นเลยนี่
อ๋อก็บอกมาเลยตัวเลย
แล้วก็มีชายชน ชายชนแป้งก็ไปเฮ็ดวันโกนก็แดงนะนี่ก็แดงอยู่มุมนึงนี่แดงหนูนิดนึง
นี่ ตกลงแดงว่าชมพูนะป้าเอียด
แดงไปแต่นี่แป้ง
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวสักเดี๋ยวก็แดงแล้วแดงจะไอ
นี่ก็คือ หลักพันนะบอนสีหลักพัน
ใช่ ก็มีอีกตัว
อันนี้ก็คือ
อันนี้คุมประกัน มีหูกันนี่มีหูกัน มีหูกันน้องไม่ดื้อ
อันนี้ เขาจะไม่ดื้อนะท่านผู้ชมถ้ามีหูอย่างเงี้ยนะ
เพราะเขามีหู ก็ฟังรู้เรื่อง เนี่ย
นี่เขามีหูนะท่านผู้ชม
โอ้สวยสวย
ครับป้าเอียดจะไม่ซื้อต่างหูใส่เขาหน่อยเหรอ
เดี๋ยวไปเฮ็ดค่ายบนได้ก่อน
นะครับท่านผู้ชมก็ นี่ก็คือราคาหลักบอนราคา
หลักพัน
หลักพันนะครับเป็นบอนสีราคาหลักพันนะครับท่านผู้ชมก็ สรุปว่า
มีอีกตัว
ก็คือ
โน
นี่คือ
อันนี้ออโต้รูป
อตรวจรูป
ตอนนี้ก็ไปหลักพันเหมือนกัน
ก็คือกอใหญ่ขึ้นนะกอใหญ่ขึ้น
ต้นใหญ่ ต้นชายชายตามขนาด
แต่ท่านผู้ชมซื้อเขาหาซื้อได้แบบประมาณว่าต้นเล็กๆนี่ก็ราคาหลักสิบหลักร้อยแล้วก็หลักพันเหมือนกันนะครับ
นัก ชาย ออโต้รูปนี้หลักร้อย หลักสิบไม่มีนะจะมีเริ่มต้นที่หลักร้อย
โอ้หลักร้อยนะ
ใช่หลักสิบไม่มีเพราะว่าอยากเหมือนกัน
ก็
เริ่มต้นที่หลักร้อย
ป้าเอียดก็ ไม่รู้ไปหาความรู้มาจากไหนนักหนาแกรู้ทุกเรื่องเลยเรื่องบอนสี
ไปเริ่ม หลักร้อย
ก็เรื่องเพื่อนนะป้าเอียด
เรื่องเพื่อนไม่เอา
อ๋อไม่เอานะ
ไม่ชอบ
<laughs> นี่คนหน้าตาที่ไม่ชอบพูดเรื่องเพื่อนนะดูจำหน้าไว้
<laughs> จำหน้าไว้ดีๆเจอตรงไหนกระตึบ
แล้ว ก็นี่อย่างหนึ่งในวันนี้ก็ต้องขอบคุณFC นะครับที่ให้ข้อมูลมา ก็เรื่องเกี่ยวกับไม้คำบอน
ไม้กำบอน
ไม้คำบอนก็ป้าเอียดดูดิ อธิบายดินี่คืออะไร
ไม้ลูกโป่ง
ไม้ที่เขาไป
ใช่ไม้ลูกโป่งที่เขาไปเทียบกับลูกโป่งนั้นที่
อ๋ออุปกรณ์ที่ว่าใช้
ใช่เพราะว่า
สำหรับเป็นมือจับ ลูกโป่งนะ
ใช่เพราะว่า FC เขาบอกมาว่าถ้าใช้ไม้เป้ยบางทีมันอาจจะเป็นราได้เพราะว่าไม้เป้ยไม่ได้ฆ่าเชื้อมาก่อน
ก็คือ ถ้าเราใช้ไม้ นะครับท่านผู้ชมถ้าเราใช้ไม้เนี่ยก็โอกาสที่จะต้นบอนเราจะเป็นราเนี่ย
ใช่
มีโอกาสสูงมากเพราะว่า
เป็น ใช่ใช่
FC เขาเนี่ยก็คือเขาเคยก็มีประสบการณ์เขาทำบอนมานานแล้วนะ ไอเราก็ประมาณปีได้ไหมเพชรปีกว่าๆนะ
ได้
ประมาณนั้นนะก็
ประมาณปี
ถ้าเป็นกันเองก็ลดกันได้นะ
ลดได้
อ๋อลดได้ นะครับท่านผู้ชมก็คือบอนสีเนี่ย ก็เขาอาจจะเป็น เป็นมีเชื้อราได้ถ้าเราเอาไม้ไม่ว่าจะเป็นไม้ชนิดไหนนะครับก็โอกาสที่จะเป็นราเพราะต้องปักลงไปในกระถางนะ
ถ้าเราไม่ปักไม่ช่วยเลยถ้าเราไม่คำใบจะห้อยการจะห้อยเลยก็ทำให้หักได้เพราะว่าใบบอนแต่ละใบมันก็จะนักก็จะใบใหญ่
น้ำหนักเยอะนะ
แต่ว่าคือถ้าเราคำ
โดนน้ำโดนอะไรบ้างฝนตกบ้างนะ
ใช่ แต่ถ้าได้คำคือก็จะจัดส่งให้ก็ได้ช่วยด้วย
นี่ถ้าค้ำแบบนี้ก็ทรงมันก็สวยขึ้นแล้วก็
ใช่
เปลี่ยนจากไม้นะครับท่านผู้ชมวันก่อนผมก็ทำคลิปไปแล้วว่าทำไม้ค้ำบอนแต่ว่า FC ก็มีความ ก็เรียกความชำนาญทางด้านการทำบอนมานานนะครับก็ แนะนำมา ก็ขอบคุณ FC นะครับที่ให้ข้อมูลมาเอามีอะไรอีกไหมพี่
ก็มีไม่ถ้าบางคนแต่ยังไม่รู้ว่าไม้ลูกโป่งเนี่ยไปซื้อมาจากไหนก็สามารถสั่งมาได้ใน Shopee หรือว่าซื้อแถวร้านแถวบ้านบางทีไม่มีแต่ถ้าว่าเคยสะดวกก็สั่ง Shopee เลยไปซื้อมา อันนี้ก็ตกอยู่ที่เฉลี่ยแล้วอันละบาท
อันละบาทนะก็ไม่เยอะนะครับลงสามารถที่จะหาซื้อมา
ใช่ สายไฟก็ว่าซื้อมาได้
ทดแทน ไม้ได้นะครับก็สายไฟนี่ก็เราไป
สายไฟก็ว่าซื้อเส้นที่เล็กที่สุดเบอร์เล็กกว่าเปื่อนั่น
ทำไมต้องซื้อเส้นเล็กเนี่ย
เส้นเล็กเปื่อจะได้ไม่แข็งเลยไม่เจ็บมือเวลาทำเวลาเรา
ก็คือเวลาเราเนี่ยเรามาทำแบบนี้นะท่านผู้ชมก็คือ
มาม้วนอะ
มายึดติดกับไม้ลูกโป่งก็ วิธีการเนี่ยก็คือมันไม้มันจะสายไฟมันจะนิ่มแต่ถ้าเส้นใหญ่มันแข็งนะ
ใช่ แข็งแข็ง
พี่เอกเข้าใจหลายเรื่องเนี่ย
ไปซื้อมาทิ้งรถมึงเลยล่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ประสบการณ์ล้วนๆนะ
<laughs> ประสบการณ์ล้วนๆ
อันนี้ก็
ประสบการณ์ต้องหาซื้อเองเลย
Okay.
ถ้าเคยไม่อยากอีอาซื้อประสบการณ์ก็มาเอาที่ไปเย็ดได้ ในจองนายหัวยาเลย
ก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชม เนียนบน
เนียน <laughs>
อันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ป้าเอียดกับนายหัวยาก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนด้วยดีตลอดมา แล้วก็ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ถ้ายังไม่ได้กด Subscribe ก็จะกดให้หน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรา นะครับแล้วก็ท่านใดที่ สนใจเรื่องบอนสี ก็อย่าลืมติดตามนะครับป้าเอียดจะมีสาระดีๆเกี่ยวกับบอนสีมา ครับให้ท่านผู้ชม
หมดเลย
ดูกันเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ